สวัสดีครับ สวนกิตติธราครับผมคลิปนี้ส่งผักเสร็จครับ แล้วแดดมันไม่มีมันเหมือนฝนจะตกก็เลยจะไม่ทำอะไร วันนี้จะพาเพื่อนมาดูครับว่า ปัญหาผักสลัดของต้นฤดูฝน หรือในฤดูฝนที่เราจะเจอเนี่ยมันมีอะไรบ้าง เหตุผลที่เราต้องรู้เพราะว่าเราจะต้องรู้ล่วงหน้าครับว่าวันข้างหน้าเนี่ยเดือนข้างหน้าที่เราจะเก็บผักขายที่เราจะปลูกผักเนี่ยมันจะต้องเกิดอะไรขึ้นว่าผักแต่ละฤดูเนี่ยมันจะมีปัญหาแตกต่างกันออกไป ซึ่งในส่วนตรงนี้ของผมฤดูฝน ปีนี้ปีที่ 3 ที่ผมไม่ได้ใช้พลาสติกคลุมโรงเรือนนะครับ เมื่อก่อนใช้ แต่เหตุผลที่ผมไม่ใช้ว่าลมมันแรงใส่ไปก็ขาดแค่นั้นแหละครับ ผมก็เลยไม่ใช้มันเลย วันนี้ก็เลยจะพามาดูครับว่า ปัญหาผักสลัดหน้าฝนมีอะไร แล้วที่เราต้องรับมืออันไหนหนัก อันไหนเบา อันไหนที่เราปรับปรุงไว้ได้ก่อน รู้ก่อนดีกว่าเสมอครับคลิปนี้ขออนุญาตสลับกล้องแล้วมาดูครับ ทีนี้ ปัญหาผักสลัดฤดูฝน ปัญหาเดียวปัญหาหนึ่งที่มันคาบเกี่ยวระหว่างฤดูฝนกับ ฤดูร้อนก็คือที่มันยังเหลืออยู่นะครับสำหรับปัญหานี้ก็คือ อย่างแรกก็คือเพลี้ยไฟ ตรงนี้แต่ละพื้นที่ต่างกันนะครับ บางพื้นที่หายไปแล้ว บางพื้นที่ยังเป็นอยู่ ก็ขึ้นอยู่กับสภาพแวดล้อมแต่ละที่ต่างกันนะครับ เพลี้ยไฟเป็นยังไง จุดๆนี่แหละครับ นี่ฮะด่างๆอ่ะนี่แหละเขาเลย ของผมโชคดีครับเขากำลังจะลง แต่ ฝนสกัดกั้นไว้ก่อนครับ เพลี้ยไฟของผมก็หายไปซะงั้น ทีนี้ปัญหาเพลี้ยไฟบางพื้นที่เหลือบางพื้นที่ไม่เหลือเหตุผลที่มันหายไปเพราะว่ามันโดนฝน เวลาเราฉีดน้ำกับโดนฝนทำไมโดนฝนมันตาย ฉีดน้ำไม่ตาย เวลาฉีดน้ำเนี่ยมันโดนไม่ทั่วถึงครับ เพลี้ยไฟถ้าจะตายจริงๆ คือเขาต้องโดนน้ำเลยเขาถึงจะ ตาย ทีนี้ เวลาฝนตกมันมีทั้งลม ฝนเป็นแบบละอองแบบเม็ดสาดไปสาดมาลมพัดไปมา น้ำฝนก็เลยไปได้ทุกพื้นที่มากกว่าวิธีที่เราฉีด เพราะว่าอย่างเราฉีดหลาย ๆ คนก็ฉีดแค่ผักเนาะแต่ว่าตัวเพลี้ยไฟมันก็ไม่ได้อยู่แค่ผักแล้วมันซ่อนตัวอยู่ตามเนี่ย ตรงนั้นตรงนู้นตรงนี้มันก็โผล่ขึ้นมาอีก มันก็ไม่หายสักที แต่พอฝนมาเขาก็จะเริ่มหายไปเองนะครับ ตรงนี้ ถ้ายังมีอยู่ก็ใช้พวกออร์แกนิกฉีดก็ได้ที่เป็นสีม่วง ถ้าเป็นของตัวพรีโมเทคเนาะก็เอาอยู่ครับฉีดได้ ก็ทีนี้ปัญหาหน้าฝนที่เราจะเจอบ่อยสุดเลยก็คือ ราใบจุดครับ ราใบจุดมาเพราะอะไร ความชื้นครับหลักๆ ความชื้นเลย วิธีการป้องกันอย่างแรกเลยก็คือทำยังไงก็ได้ครับ ให้โรงเรือนเราเนี่ยโล่งโปร่งลมพัดผ่านได้แบบดีๆ แล้วก็แดดส่องถึงง่าย ๆ คือถ้าตรงไหนที่มันอับมันชื้นมากๆเนี่ยโอกาสที่จะเป็นราใบจุดนี่สูงครับ ฝนตกมาหน่อยหนึ่งเริ่มเลย เพื่อนๆจะสังเกตได้ว่ามันจะมีจุดดำๆเหมือนตากบขึ้นมา พึงระวังเลยครับ ราใบจุด ยิ่งเด็ดยิ่งลามครับ วิธีป้องกันเหรอ ก็พวกไตรโคเดอร์มาเนี่ยฮะ ฝนตกก็ฉีดเลย ก็เว้นระยะสัก3วัน5วันฉีดอีกก็ได้ไม่เป็นไรเพราะพวกนี้ฉีดบ่อยได้ ถ้าเราขยัน แต่ ที่สำคัญนะครับ ถ้าเพื่อนๆไม่ได้ใช้พลาสติกคลุมอย่างผมเนี่ยปัญหามันมาง่ายมากสมมุตินะว่าตรงเนี้ยเป็นต้นกล้วย หรือต้นไม้อะไรก็ช่าง เวลาฝนตกใส่ต้นไม้เหล่านั้นเนี่ยแล้ว น้ำหยดจากใบต้นไม้เหล่านั้นมาลงผักเนี่ย โอกาสที่จะเป็นราใบจุดนี้ง่ายมากเลยนะครับ ถ้ามันเป็นแล้วหลายๆคนบอกพักโรงพี่ <laughs> ผมปลูกมานานแล้วครับ การพักโรงสำหรับผมไม่มีผลครับ เหตุผลที่มันหายว่าพักไปนานจนมันเลยฤดูฝนเนี่ยมันถึงจะหาย วิธีก็คือถ้ามันเป็นราใบจุดแล้วจากนั้นเราเก็บผักออกเนาะ ก็ผมก็จะใช้ง่ายๆครับ น้ำแฟบเนี่ยผมเรียกง่ายๆเลย น้ำแฟบ น้ำผงซักฟอกที่เราเรียกกันนี่แหละ ล้างเสร็จก็ฉีดด้วยน้ำแฟบ มันก็ช่วยได้ เพราะตรงเนี้ยผมเอามาจากเวลาผมทำต้นอ่อนทานตะวันเมื่อก่อนผมทำต้นอ่อนทานตะวันด้วย เวลามันเป็นเชื้อราเยอะๆ มันอยู่กับถาดมันอะ ถ้าเราไม่ล้างด้วยน้ำแฟบหรือน้ำผงซักฟอกเนี่ย มันก็จะเกิดขึ้นเชื้อราง่ายมาก ถ้าบางคนก็จะซื้อพวกน้ำยาที่มียี่ห้ออะไรต่างๆเนาะ มันแพง แต่ถ้าเราใช้น้ำแฟบเนี่ยมันถูกครับ แฟบ10 บาทเนี่ยโหใช้ไปเถอะครับ สบายถูกด้วยประหยัดด้วยเอาอยู่ด้วย อันนั้นหมายถึงว่าพวกถ้วยปลูกหรือฝาที่เรา เป็นราใบจุดแล้วเราทำความสะอาดนะครับ ก็ฉีดด้วยตัวนั้น ถุงดำฤดูฝน กรุณาเปลี่ยนบ่อยๆนะครับ อย่าเหมือนผมนะ ผมเนี่ยแบบคือนี่ตั้งแต่ถุงดำผมตั้งแต่หมดฤดูฝนเนี่ยผมก็พลิกไปพลิกมาบางอันก็รั่วบางค่อยเปลี่ยน แบบที่พอถึงฤดูฝน ทำวิธีขี้เกียจอันนั้นไม่ได้นะครับ เพราะว่า หลายคนก็บอกว่าปลูกทิ้งเลย ผมก็เหมือนกันครับปลูกทิ้งเลย แต่การที่เราจะปลูกทิ้งเลยเนี่ย รายละเอียดเราต้องครบนะครับ รายละเอียดต้องเป๊ะมาก อย่างถุงดำห้ามใช้ซ้ำ หน้าฝนเปลี่ยนเลย มันก็ไม่ได้แพงหรอกครับ ผมไม่ได้ใช้ถุงดำสำเร็จรูปด้วยซ้ำเนี่ย ผมซื้อถุงขยะมาด้วย ผมใช้ของเอโร่ผมซื้อตามแมคโครครับ ที่เป็นม้วนอ่ะเป็นมัดเป็นม้วนๆอ่ะ บางทีมันถูกเนาะก็89บางทีแพงก็ราคาไปถึง100 100นิดๆคือประมาณ108 บาท111 บาท ราคามันจะอยู่ประมาณนี้แล้วแต่ช่วง ราคามันไม่ได้ตายตัว ผมก็ใช้ตัวนั้นแหละขนาด30 คูณ 4 นิ้วตัดใช้1ต่อ1ก็มัดเอา ไม่ได้ซื้อแบบสำเร็จรูปสวม หลายๆคนก็สะดวกซื้อแบบสวมก็แล้วแต่ครับ เราสะดวกไงก็ใช้แบบนั้น ตรงนี้ไม่มีว่าผิดถูกหรอก สีดำสีอื่นสีชมพูได้ไหมได้ครับ ใช้ได้หมดแหละ เราใช้ไปเถอะ แต่ว่าถ้าสีที่เป็นใสหน่อย ผมกังวลอย่างหนึ่งคือถ้ามันมี คราบน้ำอยู่มันก็จะขึ้นตะไคร่น้ำได้ง่าย แต่ถ้าเป็นสีดำอ่ะมันโอกาสที่จะขึ้นตะไคร่น้ำมันก็น้อยกว่าที่มันเป็นสีใสๆแค่นั้นแหละครับ ก็ใช้ได้หมด พยายามเปลี่ยนล้างทำความสะอาด เน้นที่โล่งๆโปร่งๆลมพัดผ่านแดดส่องถึงลมยิ่งพัดผ่านดีคือเวลาฝนตกเสร็จ มันจะได้รีบชื้นมันจะได้รีบชื้นมันจะได้รีบแห้ง แค่นั้นเลยครับปัญหาราใบจุดก็จะเกิดขึ้นยาก สำคัญที่สุดคือเวลามันน้ำหล่นจากต้นไม้อื่นมาโดนเนี่ยผมเคยโรงนู้นผมไงที่ผมมีต้นกล้วยด้านข้างเนาะ พอต้นกล้วยมันหล่นใส่มาปุ๊บเนี่ยโอ้โหบันเทิงเลยครับราใบจุดขึ้น แล้วที่สำคัญเวลาเป็นราใบจุดไม่ต้องไปเด็ดออกนะครับยิ่งเด็ดยิ่งลามเร็วมากปล่อยไว้งั้นแหละ ถ้ามันเป็นแล้ว ต้องใช้เคมีครับถึงจะเอาอยู่ ต้องใช้เคมีเลยผมยังไม่เจอตัวชีวภาพตัวไหนที่ เอาราใบจุดอยู่ถ้าเพื่อนๆคนใดพบเห็นมันเนี่ยยังไงคอมเมนต์บอกผมด้วยนะเผื่อผมจะเอาในส่วนตรงนี้ไปเล่าบอกให้คนอื่นได้ฟังหรือผมทดลองใช้ถ้ามันได้ผลก็จะได้เอาความรู้เนี่ยไปบอกกับเพื่อนๆที่เขายังหาตัวที่เป็นชีวภาพไม่เจอ สาเหตุหลักก็ความชื้นนั่นแหละครับ ราใบจุดอันนี้หนักกว่าเพลี้ยไฟไม่หนักไม่ได้หนักกว่าหรอกมันพอๆกันแหละครับเพราะเราขายผักใบเนาะเพลี้ยไฟมันก็ทำลายใบเหมือนกันราใบจุดก็ทำลายใบเหมือนกันเวลาเราขายใบไม่สวยเราก็ไม่อยากขายเนาะ เราก็ไม่อยากเสียลูกค้าดังนั้นเราต้องเตรียมตัวไว้ก่อนครับฤดูฝนมาแน่นอนเพลี้ยไฟแล้วรู้สึกว่าปีนี้หน้าร้อนไม่ร้อนด้วย ไม่ได้ร้อนเหมือนปีก่อนๆนะ ถ้าไม่ร้อนแบบนี้ถ้าเจอฝนผมมองว่าฝนน่าจะหนักนาน พอฝนนานเนี่ยความชื้นสูง ราใบจุดก็จะอยู่กับเราได้นานมากเลยครับซึ่งเราไม่ได้อยากอยู่กับมันเลยแต่มันก็ต้องอยู่ร่วมกันแน่นอนแต่ทั้งที่เราไม่อยากให้มันอยู่ร่วมเรา อันนี้ก็ค่อยๆปรับเอานะครับไปดูสภาพแวดล้อมโรงเรือนเราต้นไม้ใบหญ้าก็พยายามตัดอย่าปล่อยรกเหมือนผม รกของแท้เลยครับเดี๋ยวก็ตัดออกเลยครับเพราะว่าปล่อยไว้อย่างนี้ไม่ได้หรอก ถ้าปล่อยไว้อย่างนี้ปัญหาเยอะ ปีที่ผ่านมาง่ายนะครับตั้งแต่ฤดูหนาวมาเนี่ยคือปัญหาหนอนก็แทบจะไม่มีเลยนะครับ ถ้าเทียบกับปีก่อนๆที่ผมทำนะโอ้โหแค่เรื่องหนอนเนี่ยถ้าเราปลูกอย่าง butterhead เนี่ย หนอนเข้าไปข้างในนี่เรียบร้อยนะไม่ต้องพูดถึงข้างในนี่กลวงครับเป็นบ้านเขาเลย แต่ปีนี้หนอนแทบไม่มีเลยแล้วเพลี้ยไฟบ้านผมปีนี้ก็ เพิ่งจะเริ่มเป็นแล้วก็จากนั้นเจอฝนกระหน่ำครับเนี่ย ถ้ามันเป็นเนี่ยมันลามเต็มนี้แล้วนะฮะมันลามเต็มแล้วมันก็ไปเลยฮะเพราะว่าฝนมาก็แค่นี้ฮะเพื่อนๆคนใดทำผักสลัดอยู่เจอปัญหาคอมเมนต์ถามได้นะครับ อยากได้ปุ๋ยเมล็ดพันธุ์ที่ทางสวนใช้อยู่ก็แอดไลน์มาถามได้เพราะว่าอย่างเมล็ดพันธุ์อย่างปุ๋ยของผมเนี่ยจะขยับตามฤดูครับไม่ได้เป็นแบบเดิมตายตัวตลอดเพราะว่า สภาพแวดล้อมแตกต่างเราก็ต้องปรับปรุงเปลี่ยนแปลงตัวเองตามมันไปเรื่อยๆแค่นี้แหละครับ สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ